EP นี้นะคะปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณริมชายหาดบางแสนนะคะ หาดวอนนภานะคะ ซึ่งเป็นแบบคาเฟ่ที่น่ารักมากๆนะคะ มีมุมถ่ายรูปสำหรับสาวๆเยอะมากๆเลย และของเขาแต่ละอย่างนะคะก็อร่อยๆนั้นเลย ไปติดตามชมกันในคลิปเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย Five Club อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็มาเที่ยวบางแสนนะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวฮาราจุกุเมืองไทยนะคะ เป็นเมืองแบบว่าเหมือนเขายกเมืองญี่ปุ่นมาที่นี่เลยนะคะ วันนี้ก็ไปดูกันนะคะว่าจะมีร้านอะไรน่าสนใจบ้างเมนูอะไรน่ากินบ้าง
หาดอะไร
ที่อยู่ที่หาดวอน
นภา
นภา <laughs> วอนนภาบางแสนนะคะ ไม่ได้มานานมากไม่ได้มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ไม่ได้มานาน
มาดูระหว่างทางเดินไปร้านญี่ปุ่นเนาะเรามาดูทางเดินระหว่างทาง ก็มีร้านเยอะแยะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าถนนดูสะอาดตามากขึ้นเนาะดูริมนี้ดีน่านั่งมากช่วงเย็นๆน่ะ ริมหาดแบบสะอาดไอ้ตรงที่เมื่อก่อนมันมีเป็น นั่งริมทะเลอยู่ตรงนี้ปะไม่ใช่หรอ
เหมานี่ไม่หาดวรรณภาไม่ใช่บางแสน
เอาเหรอเอาก็บอกว่ามันอยู่บางแสน
เออ
แค่มุมนี้เขานั่งถ่ายรูปกันเนี่ยสวย มีเรือประมง
ถึง ถึงแล้ว
นี่ตรงนี้ เดินไปยังไง น้ำมาบางแสนแล้วอยากกินไก่เหลืองอ่ะ
ไกลเหนือเลยวะ
ไก่เหลืองอ่ะที่มันย่างๆอ่ะ ออเดอร์คนเล็กครับ ถึงแล้ว เดินตั้งแต่ตรงไหนดีอะ
แล้วเราก็สั่งกิน
ทางเข้าตรงไหนวะ
ตรงเข้าที่เป็นทางเข้าอ่ะปุ้ย
จริงๆเราตั้งแต่ตัวเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใส่ไปเอง
There is so much love to give. Something's telling me it's time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together.
ร้อนน่าดู ครับไปสั่ง
เราจะไปหาอะไรกินกันข้างในนะว่ามีอะไรให้กินบ้าง โอ้ยชาเขียวอยากกินอ่ะ
เฮ้ยขนมปลานี่แจ๋ว
อืม
ขนมปลาเป็นไส้เหรอฮะ
ได้ค่ะมีถั่วแดงมัสตาร์ดค่ะ
มีไส้ถั่วแดงไส้คัสตาร์ด
ถั่วแดงอ่ะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ทาโกยากิค่ะ
ทาโกยากิทาโกยากิที่หนึ่งค่ะ
อ่า
เอาถั่วแดงเหรอ
อืม
แล้วก็เอาชาเขียว
ตัวไหนดีคะ
เย็น มัทฉะ มัทฉะลาเต้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่กินกาแฟก็อยากสั่งกาแฟเลย ก็นี่
ฮะ
signature ร้านจะเป็น
มันชา
มัทฉะธรรมดาก็ได้ค่ะ
ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นมัทฉะใสตัวนี้จะใส่นม
อันนี้ใส่นมมัทฉะใสแต่หวานปะ
หวานน้อยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นตัวไหนเอ่ย
อันนี้ก็
โอเคมัทฉะ
เพียวมัทฉะนะคะ ของรายการ165 บาทค่ะขอชื่อลูกค้าหนึ่งท่านค่ะ
ปุ้ย
ปุ้ยค่ะ กินนี่
รับบัตรไหม
อุ้ยเงินสดก็ได้ 165 บาท
อะไรนะคะ
เท่าไหร่นะ
165ใช่ปะ
200
165 บาท
165
ไม่ถูกจังวะ
อันนี้ด้วยนะทาโกยากิด้วยนะ
ค่ะมีทาโกยากิหนึ่งชุดเพียวมัทฉะหนึ่งค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วยไส้ถั่วแดง
อันไหนเอ่ยเป็นแป้งครัวซองหรือแป้ง original ดีคะ
original ค่ะ
ไส้อะไรเอ่ย
อ๋อเอาครัวซองไหม
เออ
เอาถั่วแดง
original ถั่วแดงค่ะเป็น225 บาทค่ะ
เดี๋ยวดิ เก็บบรรยากาศ
ขอดูใบเสร็จ ใบเสร็จ
ภาคโกะ
เดี๋ยวใครยก
โกะยังไม่ได้ป่ะ
แต่ลูกค้ารับน้ำกับปลาก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าครบผมจะอีกรอบนะครับ ครับยกถาดได้เลยครับลูกค้า
มันจะผ่านได้เลยเหรอ
หลอดด้านนี้ครับผม
นั่งกินตรงนี้เหรอ
เลยมองไปไกลหรอก
มันร้อนแดด ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง อู้น่ากิน อร่อย ขนมปังนิ่มมาก
น้ำกินน้ำอย่างเงี้ย
อร่อยดีไม่หวานเกินไป อร่อยชอบเลยไม่หวานเกิน
อร่อย
ค่ะ แป้งอาหารอะไร
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning.
อย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครมาแถวนี้นะคะ หาดวอนภานะคะ ก็แวะมาตรงโซนนี้นะคะ แบบว่าอยู่ได้เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นแท้ๆเลย แต่ว่าอากาศจะร้อนนิดนึงไม่เย็นเหมือนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะบ๊ายบาย